พร้อมพร้อม ครับ เดี๋ยวค่อยไปคุยกันข้างล่าง
อ่า ยกเดียวนะครับมวยยกเดียว
ว่าครูโอน่าจะชอบนะ
เอ้ย เก๋าด้วยกันทั้งคู่นะครับ เรามาดูครับใครจะเก๋ากว่ากันนะครับ ระหว่างพะโลครับกับโตโต้นะครับ
อยากแจกแล้วอยากแจก ใส่เลยใส่เลยเฮ้ย
อันจะตินจ่ายไหมเนี่ย
บ่นอยู่ผมจะไป ไม่ต้องพูดพร่ำนำเพลงไม่ต้องดูเชิงแล้ว
โอ้ยโอ้ย
สองพันสองพันแล้วสองพันเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยเป็นผมไม่ยอมนะเนี่ย
พี่อาชีพสองพันแล้วเร็ว
เอ้ย โอ้ยโดนแล้วครับโตโต้
สายฟ้าผ่าหรือเปล่า
โอ้ย โอ้ย
หลังพ้นหลังพ้นหลังพ้นอม
โอ้ย
อมหลังพ้นน้อง
สายฟ้าผ่ารู้จักว่าสายฟ้าผ่า
โตโต้ว่าไงโตโต้
โอ้ยก็บอกแล้วสายฟ้าผ่า
ขอเพลงมา
งัดบ้างงัดบ้างงัดบ้างตายอัน
โตโต้ถอดเสื้อครับ
เอาหน่อยโต้ออกหน่อย แมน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 ไม่มั่วไม่มั่วไม่มั่วเร็ว
เวลาแล้วครับแล้ว
สองนาทีผ่านครับ
สองนาทีผ่านครับผมเวลายังมีครึ่งทางครับ
ผ่านไปครึ่งทางครับยังต่อยกันไม่โดนสักหมัดนะ ยังไงครับยังไง นักมวยนะครับต่อยกันไม่โดน ขอมันๆนะครับขอโดนๆหน่อย
เอาครับจังหวะนี้ขยี้นะครับโตโต้ครับพะโลครับเอาขอเสียงกองเชียร์ดังๆหน่อยเว้ยเอามันเดือดเดือดเลยมันแชมป์เก่าทั้งคู่ เออ นี่ระดับยอดฝีมือตำนานทั้งคู่เหมือนกันนะครับ
ทางพะโล้
เอาฮะ
ครับคิ้วแตกครับคิ้วแตก
ยิ้มครับยิ้มเดี๋ยวค่อยลงไปกินเบียร์ข้างล่างครับผมต่อยกันก่อนนะจังหวะนี้นะ
เลือดไหลยาวนองเลย
อาชีพเดียวกันครับให้เกียรติกันด้วยการต่อยแบบสมศักดิ์ศรีนะ เอาครับ
เอาเว้ยโอมเอ้ย ไปเลยใส่เลย
เอาโตโต้ขอเสียงกองเชียร์โตโต้เลยเว้ย เอาพะโล้ว่าไงพะโล้
ไปเลยเว้ย
เอายี่เอายี่
หนึ่งนาทีสุดท้าย
นาทีสุดท้ายแล้วครับผมจะเอายังไงว่า อ๋อเมื่อกี้สะกิดเท้ากันนิดหน่อยขอโทษขอโทษไปไม่เป็นไรฮะเราเอาหมัดกระแทกหน้าครับเราไม่ได้ตีเหยียบกันนะไม่ได้เล่นเหยียบลูกโป่งครับเล่นต่อยกันนะเอาครับ เอาเอาเออเอา เฮ้ย เอาเลยต่อเลยน้อง
ปิดเลยพี่ปิดเลย
ฮัลโหลแซ่มแล่มเว้ย